คอนจอนจี คอนจอนจี ถ่านไฟฉาย ซาจินกี ซาจินกี กล้องถ่ายรูป คาเมรา คาเมรา กล้องถ่ายรูป ราดิโอ ราดิโอ วิทยุ พกซากี พกซากี เครื่องถ่ายเอกสาร เซจุงเก เซจุงเก เครื่องชั่งน้ำหนัก ชาอุน ชาอุน ตาชั่ง ซือมาทือพน ซือมาทือพน สมาร์ทโฟน ฮูแดโพน ฮูแดโพน โทรศัพท์มือถือ ฮูแดจอนฮัว ฮูแดจอนฮัว โทรศัพท์มือถือ ซอนฮัว ซอนฮัว โทรศัพท์ ซอนฮัวกี ซอนฮัวกี โทรศัพท์ คงจุงจอนฮัว คงจุงจอนฮัว โทรศัพท์สาธารณะ เคซันกี เคซันกี เครื่องคิดเลข ชาวอนจึง ชาวอนจึง บัตรพนักงาน คโยทงคาดือ ซุนจอนกี เครื่องเติมเงินบัตรโดยสาร คโยทงคาดือ บัตรโดยสารทีมันนี่ ชาดงอินซุนกี ชาดงอินซุนกี ตู้ ATM ยอนกึมคาดือ ยอนกึมคาดือ บัตรเงินสด ชินยงคาดือ ชินยงคาดือ บัตรเครดิต ทงจัง ทงจัง สมุดบัญชี โทจัง โทจัง ตราประทับ เวกูกินดึงลกจึง บัตรประจำตัวชาวต่างชาติ มองฮับ มองฮับ นามบัตร ชูชอบ ชูชอบ สมุดบันทึก ชูพโย ชูพโย เช็ค พยอนจี พยอนจี จดหมาย อูพโย อูพโย สแตมป์ อูเชทง อูเชทง ตู้ไปรษณีย์ โชโพ โชโพ พัสดุ ยองซูจึง ยองซูจึง ใบเสร็จ พยอนจีพงทู ซองจดหมาย ยอบซา ยอบซา โปสการ์ด